คุณผู้ฟังครับในช่วงมรดกวิถีไทยวันนี้มีความน่าสนใจเพราะว่าพูดถึงเรื่องมะยงชิด พืชเศรษฐกิจของไทยนะครับคุณผู้ฟังรู้จักมะยงชิดแล้วก็มะปรางนะครับเดี๋ยวผมจะแยกความแตกต่างให้ฟังมะยงชิดเป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับมะปรางก็มีลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามะยงชิดจะมีรสหวานและก็หอมมากกว่ามะปรางซึ่งมะปรางเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวนิดหนึ่งผลมีสีเหลืองส้มผิวเรียบสำหรับมะยงชิดเนื้อแน่นแล้วก็มีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าถามว่าจุดเด่นของมะยงชิดคืออะไรก็คือรสชาติที่หวานฉ่ำหอมอมเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วก็สีนี่สวยมากผลใหญ่แล้วก็มีเนื้อเยอะกว่ามะปราง และที่สำคัญนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินซีแล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะครับ เวลารับประทานก็นิยมรับประทานสดๆจิ้มกับเกลือก็ได้หรือทำเป็นของหวานเช่นมะยงชิดลอยแก้วคุณผู้ฟังครับมะยงชิดที่อร่อยแล้วก็เป็นที่นิยมของไทยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกแล้วก็เพราะว่าที่นี่มีสภาพของภูมิอากาศมีดินแล้วก็มีน้ำที่เหมาะสมทำให้ได้มะยงชิดที่มีผลผลิตที่อร่อยหอมหวานแล้วก็มีชื่อเสียง สำหรับประวัติความเป็นมาของมะยงชิดนะครับคุณผู้ฟัง มะยงชิดเป็นผลไม้ที่อยู่ในวงเดียวกับมะม่วงแล้วก็มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ประมาณที่ประเทศไทยพม่าลาวมาเลเซีย ซึ่งบริเวณนี้มีสภาพอากาศร้อนชื้นเหมาะกับการเจริญเติบโตของมะยงชิดนะครับส่วนชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อสามัญอะไรต่างๆนี่ผมขอผ่านไปเลยนะครับแต่ชื่อไทยเนี่ยเรียกว่ามะยงชิด ดังนั้นถ้า กรณีมีรสหวานนะครับแล้วก็มะปรางให้เรียกในกรณีที่มีรสเปรี้ยวมะยงชิดกับมะปรางต่างกันอย่างไรเผื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้สังเกตนะครับแม้ว่ามะยงชิดกับมะปรางจะมีลักษณะภายนอกคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างและมีวิธีการสังเกตดังนี้นะครับ มะยงชิดมีรสหวานเนื้อแน่น เมล็ดลีบกว่า ส่วนมะปรางนั้นมีทั้งรสเปรี้ยวแล้วก็รสหวานแต่ว่าหวานน้อยกว่ามะยงชิดแล้วก็มีเมล็ดใหญ่กว่า ตามประวัติความเป็นมานะครับมะยงชิดเป็นผลไม้พื้นเมืองของไทยที่ปลูกมานานหลายร้อยปีโดยเฉพาะในเขตภาคกลางเช่นนครนายกนนทบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี ซึ่งในอดีตนะครับมะยงชิดเป็นผลไม้ที่พบได้ในป่าธรรมชาติต่อมาก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีรสชาติหอมหวานอร่อยมากขึ้นซึ่งในปัจจุบันนะครับที่จังหวัดนครนายกก็ถือเป็นแหล่งปลูกมะยงชิดที่สำคัญแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย มะยงชิดในต่างประเทศมีไหม ก็ที่มาเลเซียนะครับเขาเรียกว่าแกนเดเรีย นิยมกินทั้งผลดิบแล้วก็สุก ที่อินโดนีเซียก็กินทั้งผลแล้วก็ใช้ใบอ่อนนะครับ ใช้ใบอ่อนเนี่ยใช้ประกอบอาหาร ฟิลิปปินส์ก็มีการปลูกแต่ก็ไม่นิยมเท่ากับประเทศไทย ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิต ทำไมมะยงชิดจึงแพง คำตอบก็คือว่าออกผลปีละครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน ก็เป็นช่วงฤดูมะยงชิดนะครับ ทำให้เป็นผลไม้ที่ ออกเฉพาะตามฤดูกาลแล้วก็หายาก ต้นมะยงชิดต้องปลูกหลายปีกว่าจะได้ผลผลิตนะครับ และข้อสำคัญคือรสชาติที่หวานหอมพิเศษ มากกว่ามะปรางนี่แหละ ที่ทำให้คนทวินหา แล้วก็ไม่เกี่ยงราคาที่จะซื้อ พันธุ์ที่ดีของมะยงชิดนะครับ เช่นพันธุ์ทูนเกล้าก็จะมีรสหวานเนื้อละเอียด ไม่มีเสี้ยน ทำให้มีราคาสูง แล้วก็เอามะยงชิดเนี่ยไปทำขนม แล้วก็ทำอาหารอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ มะยงชิดสามารถนำมาทำขนมแล้วก็อาหารได้หลากหลายเมนู มีสิ่งที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่น ของหวานก็เป็น มะยงชิดลอยแก้ว ก็นำมะยงชิดเนี่ยมาปอกเปลือกแช่ในน้ำเชื่อมเย็นๆ เพิ่มความสดชื่นนะครับ ใส่น้ำแข็งลงไป ทานเป็นของหวานเพื่อช่วยดับร้อน แล้วก็มีมะยงชิดที่เป็นชีสพายนะครับ คล้ายกับชีสพายทั่วไป แต่ว่าใช้มะยงชิดเนี่ย นำมาปั่น รวมกับครีมชีส ก็จะให้รสหวานอมเปรี้ยว ต่อไปก็เป็นมะยงชิดเชอร์เบตนะครับ ก็ทำเป็นไอศครีมเชอร์เบต โดยนำมะยงชิดมาปั่นกับน้ำตาล แล้วก็น้ำมะนาว แช่เย็นจนได้ที่เนื้อเชอร์เบต ก็เป็นไอศครีมนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวมะยงชิด อันนี้Amazing มากเลยนะครับ ผมเองไม่เคยทานข้าวเหนียวมะยงชิด เขาบอกว่าคล้ายกับข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละ แต่ใช้มะยงชิดแทน อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าจะให้รสหวานอมเปรี้ยวเข้ากับกะทิ ที่ราดลงไปนะ กับกะทิข้นๆ เข้าใจแล้วครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง มะยงชิดแช่อิ่มนะครับ คุณผู้ฟัง ก็นำมะยงชิดมาแช่ในน้ำเชื่อมเข้มข้นนะครับ แล้วก็ตากให้แห้งให้หวานฉ่ำ อาหารคาวที่ใช้มะยงชิด อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับ อ๋อ เป็นยำมะยงชิดกุ้งสดครับ คุณผู้ฟัง ใช้มะยงชิดแทนมะม่วงในการยำ ก็ให้รสหวานเปรี้ยวเข้ากับกุ้งสด แล้วก็น้ำยำแซ่บๆนะครับ แล้วก็ยังมีส้มตำมะยงชิด ใส่มะยงชิดแทนมะละกอ ให้รสหวานอมเปรี้ยวอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง และมาถึงน้ำพริกมะยงชิดนะครับ คุณผู้ฟัง ก็โขลกมะยงชิดกับพริกกระเทียมกะปิ น้ำปลาทานกับผักสด แล้วก็แกงส้มมะยงชิดนะครับ ใส่มะยงชิดลงไปในแกงส้มแทนมะขาม ก็จะให้รสเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อม ดูแล้วมะยงชิดไปทำเมนูอาหารต่างๆได้มากมายเลยนะครับ คราวนี้ หลายท่านสงสัยว่ามะยงชิดเขาปลูกกันอย่างไรใช่ไหมครับ มะยงชิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะปลูกง่ายโตเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตปีละครั้งการปลูกก็ต้องมีการดูแลรักษาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพวิธีการก็คือข้อที่1การเลือกสายพันธุ์มะยงชิดนะครับพันธุ์ที่เขานิยมปลูกในประเทศไทยได้แก่พันธุ์ทูลเกล้าพันธุ์นี้เป็นมะยงชิดรสหวานเนื้อแน่นเมล็ดเล็ก แล้วก็มีพันธุ์สีโพทอง ก็ลูกใหญ่หน่อยเปลือกบางหวานอมเปรี้ยวนะครับคุณผู้ฟังพันธุ์สีสยาม จะมีรสหวานมากแล้วก็ลูกโตด้วยนะครับส่วนวิธีการปลูกมะยงชิดสามารถปลูกได้2วิธีก็คือปลูกจากเมล็ด ก็ใช้วิธีตามธรรมชาติแต่เขาบอกว่าจะโตช้าก็ใช้เมล็ดจากผลสุกเนี่ยนำไปเพาะในดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้ดีใช้เวลาประมาณ 5-7 ปีจึงจะให้ผลผลิต อาจจะมีการกลายพันธุ์ทำให้รสชาติแตกต่างจาก ลูกมะยงชิดเดิมนะครับอาจจะมีวิธีการปลูกจากการแตกกิ่งต่อกิ่ง การทาบนะครับทาบกิ่งก็เป็นไปได้ ก็ใช้เวลา 2-3 ปีก็เริ่มให้ผลผลิตได้การเตรียมดินที่จะปลูกมะยงชิดนะครับคุณผู้ฟังดินต้องเหมาะสมถ้าเป็นดินต้องเป็นดินร่วนปนทรายหรือว่าดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะครับ แสงแดดก็ควรปลูกในที่โล่งมีแดดจัดตลอดวัน ระยะห่างในการปลูกห่างกันต้นหนึ่งก็ 5-6 เมตรนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ยากมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยการตัดแต่งกิ่ง ส่วนระยะเวลาของการออกดอกแล้วก็ติดผลนะครับก็มะยงชิดออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมการผสมเกสร ก็อาจจะมีแมลงแล้วก็ลมเนี่ยช่วยในการผสมเกสรหรือว่าอาจจะใช้ มือเนี่ยไปช่วยในการที่ทำให้ เกสรได้ทำหน้าที่ผสมนะครับผสมเกสรกันระยะเวลาในการติดผลใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนหลังจากออกดอกนะครับช่วงเดือนเก็บเกี่ยวก็กุมภาพันธ์จนถึงเมษายนนะครับสัญญาณความสุกสังเกตอย่างไรเปลือกเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแล้วก็ส้มนะครับวิธีเก็บเกี่ยวก็ใช้กรรไกรตัดพร้อมคั่วแล้วก็เก็บในที่เย็น เพื่อคงความสดเอาไว้เสมอๆในตอนท้ายนะครับคุณผู้ฟังมะยงชิดเองก็มีศัตรูพืชที่ต้องคอยระมัดระวังก็คือหนอนเจาะผลนะครับ ใช้ตาข่ายเนี่ยห่อผลเอาไว้หรือว่าพ่นน้ำหมักสมุนไพรก็ได้ หนอนเจาะผลก็จะหนีไปเชื้อราใบจุดก็ให้ฉีดพ่นน้ำปูนใสหรือว่าสารชีวภาพกำจัดเชื้อราแล้วก็เพลี้ยแป้งนะครับใช้สารชีวภาพกำจัดหรือเลี้ยงมดแดงช่วยควบคุมนะครับคุณผู้ฟังครับมะยงชิดก็เป็นผลไม้ที่ปลูกไม่ยากแต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็การดูแลอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะช่วงออกดอกออกผลต้องดูแลรักษาให้ดีแล้วก็จะให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ขายได้คุณภาพสูงนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับวันนี้พูดถึงความน่าสนใจความอร่อยแล้วก็เรื่องราวของมะยงชิดดังนั้นถ้าเป็นฤดูของมะยงชิดเนี่ยบางทีออกดอกออกผลมากมายเกษตรกรก็จะมีวิธีการแปรรูปซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาไทยที่ใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับการแปรรูปมะยงชิดที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม คุณผู้ฟังครับการนำผลไม้ไทยมาแปรรูปก็เป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าช่วยยืดอายุการเก็บรักษาแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้น มีวิธีการหลากหลายวิธีที่เรารู้จักกันนะครับข้อที่1คือการทำผลไม้อบแห้งนะครับยกตัวอย่างเหมาะกับพวกมะม่วงกล้วยทุเรียนลำไยสับปะรดวิธีทำก็คือล้างหั่นผลไม้เป็นชิ้นๆนำไปตากแดดหรือใช้เครื่องอบที่อุณหภูมิ 50-70 องศา บรรจุในถุงสูญญากาศเพื่อยืดอายุการเก็บรักษานะครับวิธีที่2คือการทำผลไม้กวนหรือทำเป็นแยมก็ได้เหมาะกับเอามะม่วงมะขามฝรั่งสตรอเบอรี่เอามาผ่านวิธีการทำก็คือเป็นผลไม้กวนหรือทำเป็นแยมก็ได้วิธีการทำนะครับนำผลไม้ไปต้มแล้วก็บดให้ละเอียด ผสมน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวจนได้เนื้อที่เหนียวๆนะครับบรรจุใส่ภาชนะที่ปิดสนิท แล้วก็ข้อที่3การทำน้ำผลไม้ หรือน้ำผลไม้ที่เข้มข้นก็ได้ ก็ผลไม้ที่เรานิยมทำก็จะมีมะม่วงสับปะรดมะนาวแล้วก็ส้มนะครับ วิธีการคือคั้นน้ำผลไม้แล้วก็กรองเติมน้ำตาลหรือก็สารกันเสียก็ได้ผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์แล้วก็บรรจุขวดนะครับนอกจากนี้ก็มีการทำผลไม้ดองเช่นเอามะม่วงมาดันมะขามฝรั่งมาทำเป็นผลไม้ดองหรือผลไม้แช่อิ่มก็ได้วิธีการทำก็แช่ผลไม้ในน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูนะครับทิ้งไว้สัก 1-2 สัปดาห์แล้วก็เก็บในภาชนะปิดสนิท ต่อไปนะครับการทำผลไม้แช่อิ่ม ก็ที่นิยมทำก็มีมะม่วง มะขามแล้วก็มะปรางนะครับ นอกจากนี้การนำผลไม้ไปทำไอศครีมหรือทำสมูทตี้ผลไม้ก็ดีนะครับ อย่างเช่นเราเอากล้วยมะม่วงสตรอเบอรี่ทุเรียน วิธีทำคือปั่นผลไม้กับนมน้ำตาลแล้วก็โยเกิร์ตแช่แข็งเป็นไอศครีมหรือก็เสิร์ฟเป็นสมูทตี้ก็ได้ แล้วก็อีกวิธีก็คือการทำมะยงชิดลอยแก้วนะครับมะยงชิดลอยแก้วเป็นของหวานที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนมีกลิ่นหอมหวานอร่อยทำง่ายแล้วก็เก็บไว้ได้กินได้นานนะครับวิธีการทำคือมะยงชิด500กรัมเลือกผลสุกกำลังดีนะครับที่ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ น้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรนะครับคุณผู้ฟัง ใบเตย 2-3 ใบ ใส่ลงไปก็จะเพิ่มความหอม เกลือป่น 1-2 ช้อนชา แล้วก็น้ำแข็งบดนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ เตรียมมะยงชิด ล้างมะยงชิดให้สะอาด แช่น้ำเกลือเจือจางประมาณ 10-15 นาที เพื่อลดความฝาด แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็คว้านเม็ดออกนะครับ ใช้มีดคมๆนิดนึงนะครับ รอบแผลแล้วก็บีบเอาเม็ดของมะยงชิดออกมา แล้วก็ทำน้ำเชื่อม ต้มกับน้ำตาล มีใบเตยด้วยนะครับ แล้วก็เกลือป่น ก็ต้มด้วยไฟปานกลางครับคุณผู้ฟัง เคี่ยวจนละลายแล้วก็มีกลิ่นหอม ก็เคี่ยวไปประมาณสัก 5-10 นาที แล้วก็นำใบเตยออกมา แล้วพักในน้ำเชื่อมให้เย็นนะครับ วิธีการลอยแก้วก็คือนำมะยงชิดที่เตรียมไว้ลงแช่ในน้ำเชื่อม ทิ้งไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง ให้ น้ำเชื่อมนี้ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ จากนั้นก็เสิร์ฟรับประทานได้ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของมะยงชิดลอยแก้ว มะยงชิดน้ำปลาหวาน ซึ่งผมกล่าวไปแล้วช่วงที่แล้ว แต่ว่าวันนี้มีรายละเอียดนะครับ การทำมะยงชิดน้ำปลาหวานเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการนำมะยงชิดมาแปรรูปเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันก็มีธุรกิจในด้านนี้ที่ใครหลายคนทำก็ประสบความสำเร็จนะครับ วิธีทำก็คือเอามะยงชิดน้ำปลาหวานเนี่ยเป็นเมนูที่ผสมผสานความเปรี้ยวของมะยงชิดกับน้ำปลาหวานเข้มข้น ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมเหมาะสำหรับคนที่ชอบของว่างแบบไทยๆนะครับ วิธีทำก็คือมะยงชิด 10-15 ผล เลือกผลสุกพอดีนะครับ ไม่ต้องเละมาก น้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วยตวง น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ เอาน้ำปลาดีนิดหนึ่งหอมๆหน่อยนะครับ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะนะครับ กุ้งแห้งป่น 2 ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอย 2 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูซอย 4-5 เม็ด ก็ปรับความเผ็ดตามความชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมมะยงชิด ล้างมะยงชิดให้สะอาด แช่น้ำเกลืออ่อนๆสัก 10 นาที เพื่อลดความฝาด ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งเอาเมล็ดออก หรือจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้ จากนั้นก็ทำน้ำปลาหวาน วิธีการทำน้ำปลาหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า แล้วก็น้ำปลาลงในหม้อตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย แล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ยให้เข้มข้นนิดนึง ใส่กุ้งแห้งป่น หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอยลงไป คนให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะครับ จากนั้นก็ตักมาเสิร์ฟ เคล็ดลับของการทำมะยงชิดน้ำปลาหวานนะครับ ต้องเลือกใช้น้ำปลาที่ดี จะทำให้มีรสหอมขึ้น ถ้าชอบหวานมากให้เพิ่มน้ำตาลปี๊บลงไป สามารถใส่กุ้งแห้งตัวโตแทนกุ้งแห้งป่นก็ได้นะครับ นี่คือเป็นวิธีการทำ ต่อไปถ้ามะยงชิดมีเยอะมาก แล้วช่วงฤดูร้อนก็ทำเป็นไอศครีม มะยงชิดนะครับวิธีการทำไอศครีมมะยงชิดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เอามะยงชิดสุกเนี่ย 10-12 ผลนะครับ ก็คำนวณแล้วประมาณสัก1ถ้วยตวง วิปไอศครีมนะครับ1ถ้วยตวงนมข้นหวานครึ่งถ้วยตวงก็ปรับสูตรได้ตามความหวานของผลไม้ นมจืดครึ่งถ้วยตวงน้ำมะนาว1ช้อนชาแล้วก็เกลือป่น วิธีเตรียมก็คือเตรียมมะยงชิดล้างแล้วก็หั่นให้สะอาดนะครับจากนั้น วิปครีมเนี่ยก็ใช้เครื่องตีหรือตีด้วยมือหรือใช้ วิปปิ้งครีมทำให้ฟูขึ้นมา ส่วนไปผสมกับไอศครีมนะครับนำเนื้อมะยงชิดที่ปั่นแล้วเนี่ยมาผสมผสานกับนมข้นหวานนมสดน้ำมะนาว แล้วก็เกลือค่อยๆคลุกเคล้าให้วิปครีมเนี่ยเข้ากันดีนะครับ แล้วนำไปแช่แข็ง แล้วก็เทส่วนผสมลงในกล่องพลาสติกหรือพิมพ์ไอศครีมก็ได้แช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับ 4-6 ชั่วโมง หรือจนกว่าจะแข็งตัวจากนั้นก็นำมาเสิร์ฟ แต่ถ้าเกิดใครชอบเนื้อผลไม้ให้ ถ้าชอบเนื้อผลไม้ให้เหลือเนื้อมะยงชิดเป็นชิ้นๆไว้ก็ได้นะครับแล้วก็คลุกลงไปก่อนแช่ใช้ครีมนมสดแท้จะให้รสชาติเข้มข้น สามารถที่จะเติมโยเกิร์ตหรือกะทิสดแทนนมก็ได้นะครับนี่ก็เป็นของอร่อยๆที่นำมาแปรรูปแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีมากคุณผู้ฟังครับมีผลไม้มากมายทุกฤดูกาลนะครับในประเทศไทย เราโชคดีเราเกิดในประเทศที่มีของกินอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นก็เลือกบริโภคเลือกอุดหนุนสินค้าไทยนะครับเกษตรกรหรือผู้ผลิตจะได้มีรายได้เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนอยู่ในบ้านของเราและข้อสำคัญก็คือ เรามีผลไม้หลากหลายทั้งรสเปรี้ยวรสหวานรสมันซึ่ง ผลไม้ก็ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายดังนั้นช่วยกันอุดหนุนผลไม้ไทยรับประทานผลไม้ไทยเยอะๆนะครับ